สาวไทยแสบหลอกชาวญี่ปุ่นอาศัยเชียงใหม่ หอบ สามสิบ ล้านหนีสบายนายฮิโรอาคิอายุ หกสิบเอ็ด ปีระบุว่ามาพำนักระยะยาวในวัยเกษียณที่จอเชียงใหม่ มานานกว่า สิบ ปีต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นางสาวหนึ่งและแฟนหนุ่มชาวญี่ปุ่นเปิดบริษัทในอำเภอเมืองเชียงใหม่ อ้างว่าดำเนินกิจการเกี่ยวกับจัดทัวร์และให้บริการต่อวีซ่าให้ชาวต่างชาติ มาชักชวนให้ตนและกลุ่มเพื่อนชาวญี่ปุ่นในจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมลงทุนกับบริษัท ต่อมาช่วงเดือนนกพศูนย์จุดสองห้าหกสอง นางสาวหนึ่งบอกว่าบริษัทได้รับอนุมัติให้จัดกิจกรรมงานยี่เป็ง วันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมชักชวนให้ร่วมลงทุนโดยจะให้ผลตอบแทนร้อยละ สามสิบ ด้วยความที่เห็นว่ามีที่ตั้งบริษัทเป็นหลักแหล่ง มีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นและนางสาวหนึ่งยังถือสัญชาติญี่ปุ่นเป็นสัญชาติที่สอง จึงเชื่อใจร่วมลงทุนไปหนึ่งล้านบาท ระหว่างที่รอจัดงานยี่เป็งนางสาวหนึ่งยังชักชวนให้ลงทุนในธุรกิจต่อวีซ่าให้ชาวญี่ปุ่น อ้างว่าจะนำเงินไปการันตีเพื่อต่อวีซ่าตามเงื่อนไขที่จะต้องมีเงินการันตีคนละ แปดแสน บาท โดยบอกว่ามีชาวญี่ปุ่นหลายคนที่มีเงินไม่พอและต้องต่อวีซ่า หากร่วมลงทุนจะได้ค่าตอบแทนจากการเช่าเงินร้อยละ ห้าถึงสิบ ของเงินที่ลงทุนจึงทยอยโอนเงินให้เดือนละครั้ง ครั้งละหลายแสนบาทครั้งล่าสุดเดือนเนตคศูนย์จุดสองห้าหกสาม ระหว่างที่ลงทุนช่วงแรกได้รับเงินผลตอบแทน แต่ช่วงหลังก็เงียบหายไปอ้างว่าเงินอยู่ในระยะเวลาการันตี ยังไม่สามารถถอนออกมาให้ได้จากนั้นก็ขาดการติดต่อไปจึงไปตามหาที่บริษัทกลับพบว่าปิดกิจการไปแล้ว ไปตามหาที่บ้านพักก็ย้ายออกไปจึงรู้ตัวว่าถูกหลอกเมื่อสอบถามกลุ่มเพื่อนชาวญี่ปุ่นก็พบว่ามีหลายคนถูกหลอกในลักษณะเดียวกัน ทุกคนบอกตรงกันว่าสหนึ่งห้ามไม่ให้เล่าเรื่องลงทุนให้กับคนอื่นรู้ นายฮิโรอาคิ บอกด้วยว่าโอนเงินไปทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งรวมเป็นเงิน เก้าจุดสี่ ล้านบาทได้คืนมา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทเท่านั้นส่วนเพื่อนชาวญี่ปุ่นคนอื่นๆลงทุนคนละหลายแสนถึงหลายล้านบาทรวมทั้งยังมีชาวสิงคโปร์อีกบางส่วน เบื้องต้นมูลค่าความเสียหายประมาณ สามสิบ ล้านบาทโดยรวมตัวเข้าแจ้งความที่สภ.ช้างเผือกช่วงปลายปี สองห้าหกสาม ต่อมาศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังจับกุมตัวไม่ได้ จึงเข้าร้องขอความช่วยเหลือขอให้ผู้ที่ทราบเบาะแสแจ้งข้อมูลเพื่อให้ตำรวจเข้าจับกุมซึ่งจะมีรางวัลให้จำนวนหนึ่ง ขณะที่นายคิโยโนริอายุ หกสิบเก้า ปีหนึ่งในผู้เสียหาย เสียเงินไปกว่า แปดแสน บาทบอกว่าต้องหมดเนื้อหมดตัวไม่มีเงินใช้จ่าย อีกทั้งตนยังเป็นโรคมะเร็งไม่มีเงินไปตรวจรักษาเพราะถูกหลอกเอาเงินไปจนหมดทำให้เครียดมานานหลายเดือนจึงอยากให้ตำรวจช่วยจับตัวมาโดยเร็ว เพื่อให้มาชดใช้เงินคืนให้กับพวกตน